อยากให้สังเกตนะคะว่าหน้าคนไข้จะดูดึงยกขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูปัญหาของคนไข้ จะเห็นว่าโหนกแก้มค่อนข้างใหญ่ เราก็แก้ปัญหาร่องแก้มร่องน้ำหมากไปในคราวเดียวกัน หน้าแก้ม ใต้ตาที่มันตก อันนี้คือตัวแทนของร่องลึก กรอบหน้าจอลายเราสามารถยกได้ด้วย จุดที่เป็นแก้มตอบก็จะดีขึ้น เห็นไหมคะ ตรงนี้นะคะ หน้าแก้มตอบจะดีขึ้น โหนกแก้มก็จะดีขึ้น เดี๋ยวเราจะทำการดึงยกกันนะคะ อย่าให้สังเกตนะคะ โหนกแก้มจะเล็กลง จะดึงเนื้อมาเติมบริเวณขมับด้วยค่ะ เห็นไหมคะว่าหน้ายกขึ้น แก้มตอบดีขึ้น เดี๋ยวเราเช็ดสีออกจะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนค่ะ เดี๋ยวให้สังเกตนะคะว่าหน้าคนไข้จะดูดึงยกขึ้นค่ะ โอ้โห เห็นชัดมากเลยนะคะ ค่ะ จะเห็นว่าหลังจากที่เราทำเสร็จทันทีนะคะ หน้ายกกระชับ โหนกแก้มไม่ใหญ่
ไม่กลัวเลยค่ะ โบท็อกเจ็บกว่าจริงๆมันไม่เจ็บเลย
เห็นไหมคะว่าไม่เจ็บเลย
ทำเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ชิลมาก สบายมาก เริ่มรู้สึกติดใจค่ะ ต้องขอขอบคุณที่แบบเอาประสบการณ์ที่มีมาทั้งหมด แล้วก็มาช่วยปรับปรุงแก้ไขรูปหน้าของคนไข้นะคะ ขอบคุณค่ะ
เทคนิคของหมอสั่งสมมาจากประสบการณ์ที่ได้ไปเรียนจากไทยและต่างประเทศ รวมถึงได้จากการทำคนไข้มาหลายๆเคส รวบรวมความรู้เทคนิคเพื่อใช้ปรับใบหน้าคนไข้ ให้มีใบหน้าที่ดูสวย แล้วก็ดูดีในแบบที่คนไข้ชอบค่ะ